วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่เตรียมนัดหารือกับทีมทนายความของฝ่ายไทยช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะต้องถึงวันนัดแถลงด้วยวาจาที่ศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ในคดีที่กัมพูชาขอให้ตีความคำพิพากษาของศาลโลกกรณีปราสาทพระวิหารปี 2505 สมัยค่ะเรื่องนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเตรียมพร้อมอย่างไรติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
นายวีรชัยพราไสย เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ หัวหน้าคณะทนายความไทยในคดีปราสาทพระวิหาร จะนำทีมนักกฎหมายชาวต่างชาติอีก3คน จากฝรั่งเศส แคนาดา และออสเตรเลีย ร่วมหารือกับนายพงเทพเทพกาญจนา รองนายกรัฐมนตรี ที่สถานทูตไทยในกรุงลอนดอน ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ เตรียมความพร้อมและรายละเอียด ของการชี้แจงต่อองค์คณะผู้พิพากษาศาล
ทีมทนายของเราก็ได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เดือนกุมภา ก็จะมีการประชุมเพื่อจัดเตรียมท่าทีต่างๆซึ่งคาดว่าเดือนมีนาหรือต้นเมษาเนี่ยก็จะนำเสนอครม.เพื่ออนุมัติท่าทีในการที่จะไปต่อสู้ ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 เมษายน เพราะตอนสู้กันในชั้นศาลนี่จะสู้กัน 4 รอบไทย 2 รอบกัมพูชา 2 รอบนะครับระหว่าง 15 16 17 18 19 เนี่ยนะครับ ครับก็จะเป็นกรอบท่าทีที่จะไปต่อสู้ในชั้นศาล
ศาลได้นัดฟังคำชี้แจง หลังฝ่ายไทยยื่น Written Observation หรือเอกสารข้อสังเกต ให้ศาลช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน คัดค้านคำร้องกัมพูชา ให้ตีความคำพิพากษาปี 2505 ซึ่งระบุให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่ไม่มีการพิจารณาเรื่องเส้นเขตแดน ในคำร้อง กัมพูชาเสนอให้พิจารณาเส้นเขตแดนบนเขาพระวิหารใหม่ โดยให้ถือตามที่ระบุไว้ในแผนที่ฝรั่งเศส อัตราส่วน 1:200,000 ซึ่งจะทำให้พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรบนเขาพระวิหาร ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย ตกเป็นของกัมพูชา
อยู่ในระหว่างพิจารณาลองไปคาดการณ์อย่างนั้น
ศาสตราจารย์สมปองสุจริตกุล
หนึ่งผิดมารยาทอย่างร้ายแรง
คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตยอมรับว่า ไม่สบายใจต่อแนวทางการต่อสู้ของฝ่ายไทย ที่ไม่ได้คัดค้านศาลในช่วงแรกว่าไม่มีอำนาจในการพิจารณาคดี และคำร้องให้พิจารณาเส้นเขตแดนใหม่ ก็ไม่อยู่ในกรอบอำนาจของศาลที่จะดำเนินการได้ เนื่องจากในปี 2505 ไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องเส้นเขตแดน และเห็นว่าการเสนอตีความของกัมพูชา เป็นการใช้ศาลโลกเป็นเครื่องมือ เพื่อยกดินแดนไทยให้กัมพูชา เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ ไทยพีบีเอส รายงาน